สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ้านนามาเอาควายลงน้ำเข้าฮ่มครับ <coughs> มีควายอยู่หกตัวครับ ลงน้ำเข้าฮ่ม ไปแล้วครับ ลงน้ำครับ ไปลงน้ำ กินน้ำเข้าฮ่ม วิถีชีวิตชาวบ้านครับพี่น้อง ตัวหนึ่งลงไปก่อนแล้วครับ อันนี้สี่ตัว ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังครับ พู้น บ่มาอีก กินหญ้าเสย ลงน้ำสาเจ้าของครับ หมูเด้ง เอา นิสัยของควายต้องมาเยี่ยวใส่น้ำครับ เยี่ยวใส่น้ำ ห้าโตครับ อีกโตหนึ่งกินหญ้าอยู่พู้น บ่ทันมาครับ พู้น เบิ่งควายหนูพี่น้อง ควายหนูก็มีได้พู้น อยู่ข้างสา ยามแล้งนี่หนูเพิ่นจะมามักมาเฮ็ดขวยอยู่ข้างสาเลยครับ เพราะว่าจะใกล้น้ำ ควายหนู เล่นน้ำเย็นๆ อ้วนๆ มา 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 เออ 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 มา มา เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เริ่มขึ้นไปกินหญ้าแล้ว มาแม่ มาแม่ หมู่เขาขึ้นน่ะนี่ มาแม่ มาแม่ เออ เออ พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ พ่อพันธุ์คุมฝูง ใหญ่ๆ เลยครับ มากินน้ำ วิถีชีวิต กินน้ำเข้าฮ่มก็อ้วน บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เวลาหน้าแล้งครับ เดี๋ยวสิพาเอาไปเข้าฮ่มกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาเข้าฮ่มกกไม้ ช่วงนี้ก็ใบบ่ทันได้หลาย ที่ห่างแน่ครับแม่นี่ นี่ครับ ตอนบ่ายๆ เดี๋ยวอันฮ่มมันก็มาทางนี้ครับ เพื่อฮ่มไว้ ห้องเก่าเข้าไปบ่ทันได้เข้าฮ่มนะครับ ห้องก็ขึ้นจากน้ำเพิ่นบ่ทันได้ฮ้อน ก็ยังกินเล็มหญ้าอีกคือเก่าครับ ยามมันก็จะเข้ามาเข้าฮ่มนี่ เข้านี่ทุกมื้อครับ แปนเบิด เข้านี่ซุมื้อ เป็นกอง ยามเพิ่นเข้าฮ่มมันก็จะถ่ายอยู่นี่ ขุดกุดจี่มาขุดเอาอยู่นี่พี่น้อง ขุดกุดจี่เต็ม แปลงนี้เป็นแปลงหญ้าในนะครับ แปลงหญ้าในที่เพิ่นเคยเขียว แต่ว่าตอนนี้แห้งแล้งครับ บ่ได้หด เขียวส่ำใด พาพี่น้องไปเบิ่ง ภาพเก่าๆ ครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นแนวนี้ แปนไปเบิด บ่ได้หด แต่ว่าฝนตกมาก็เขียวขึ้นคือเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นมีตอมีหยังอยู่ เป็นหญ้าใน บ่ตายง่ายนะครับพี่ น้อยๆ นี่ พุ้น เอาขี้ไก่มาใส่แล้วก็ฝนตกมาก็เขียวขึ้นคือเก่าครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม บรรยากาศยามแลงเอาควายเข้าฮ่มนอนน้ำครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามครับผม ช่องบ้านนา Channel